สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นเครื่องรางเก่าโบราณอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นลูกเป้งนะครับลูกเป้งโบราณนะครับนี่เนื้อสัมฤทธิ์นะนะครับ นะครับเนาะชิ้นนี้เป็นลูกเป้งสิงห์นี่นะครับ นี่นะ นะครับ เนี่ย ก็นะครับเนาะลูกเป้งเนี้ยนะครับ สร้างตั้งแต่สมัยยุคล้านนานะครับเชียงแสนล้านนานะครับนะอายุประมาณ สองถึงสามร้อย ปีนะครับนะดูนะครับ ผมเห็นเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่นะครับก็คือนะครับนะครับที่ผมพูดตลอดว่าการเทียบเคียงความเก่าการเทียบเคียงอายุดูนะครับนะ พระสองร้อยปีครับนะครับแล้วเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆพี่ดูนะเห็นไหมครับการหล่อโบราณนะครับเห็นไหมครับ การเซตตัวนะครับเนาะนี่นะครับ เห็นไหมครับการยุบการเซตตัวนะครับเนาะนะครับแล้วมันย้อนแย้งกับตึงคมตึงคมไหมครับนะครับในวงการเราอะตึงคมตึงคมเห็นไหมครับ ในสิ่งที่เห็นไหมครับ เทียบเคียงความเก่าไหมครับเนาะ เขาเป็นโลหะร้อนครับนะครับเวลาเย็นตัวเขาก็ต้องมีการเซตตัวลงไปไหมครับนะ เนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ มันต่างไหมตึงคมตึงคม เห็นไหมครับ นะครับมันมีเทียบเคียงอายุได้ครับนะครับในสิ่งที่นะครับเนาะในของที่ราคามันยังไม่แพงอ่ะนะครับเนาะ ถ้าเรามีสตินะครับเนาะเรามีสติแล้วเราก็คิดตามนะครับเนาะนะครับ มันมีองค์ครูนะครับมันมีสิ่งที่เทียบเคียงอายุได้ครับนะครับ ก็นะครับเนาะ ง่ายๆสั้นๆนะครับก็เหมือนพระแก้บนนะครับเนาะพระแก้บนที่ที่เรา ที่เรามองข้ามนะครับเนาะพระแก้บนนะครับเนาะก็เอาไว้ดูเนื้อตะกั่วเก่านะครับเนาะนี่นะครับ พระแก้บนนะครับก็เอาไว้ดูเนื้อตะกั่วเก่านะครับ เออนะครับเนาะคนเรามันมันมันบางทีมันแบบไม่ชอบเรียนรู้นะครับเนาะชอบไปทางลัดเลยนะครับชอบไปจำแบบไอ้จุดจ่ายตังไอ้ตำหนิไอ้จุดจ่ายตังตำหนินะครับเนาะแต่กลับไม่คิดว่านะครับไอ้จุดจ่ายตังตำหนินะครับเนาะนะครับ คนสร้างครับเขาไม่ได้ตั้งใจทำแบบโค้ดนะครับพระมีโค้ดดูโค้ดผมไม่เถียงครับนะครับเพราะคนสร้างเขาตั้งใจทำแยกแยะว่าเก๊แท้นะครับ เขารู้ว่าจะมีเก๊เขาถูกไหมครับเขาตั้งใจทำโค้ดครับนะครับเพราะพระบางส่วนนะครับเนาะนะครับ ออกจากโรงปั๊มแล้วไปขายเลยนะครับขายเลยก็คือเขาเห็นเงินมีคือมีใบจองอะนะครับเนาะ ออกจากโรงปั๊มเขาขายเลยครับนะครับเขาทำโค้ดขึ้นมาก็เพื่อที่จะตอกในวัดนะครับว่าเฮ้ยพระเนี่ยมีโค้ด ออกจากวัด เขาตั้งใจทำผมไม่เถียงครับนะครับแต่ไอจุดจ่ายตังตำหนิต่างๆที่มันเกิดจากนะครับ การผลิตนะครับการปั๊มไปบล็อกเริ่มขยื่นบล็อกเริ่มแตกบล็อกเริ่มลานมีเส้นนั้นเส้นนี้นะครับแล้วเอามาบอกว่าเป็นตำหนิเป็นจุดจ่ายตังค์อย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่เห็นด้วยครับนะครับเพราะอ้าวอย่างนั้นก่อนหน้านั้นที่มันยังไม่เกิดบล็อกเนี้ยนะครับยังไม่เกิดละเส้นลานเส้นเนี้ยมันก็เก๊สิครับนะครับและพระชุดหนึ่งนะครับเนาะ มันต้องมีแม่มันมันต้องมีแม่พิมพ์หลายตัวถูกไหมครับ เพราะพระปั๊มหลายหมื่นนะครับเนาะบล็อกตัวหนึ่งอย่างมากก็ห้าพันนะครับห้าพันนี่มันก็มันก็หมดสภาพแล้วนะนะครับเพราะเหล็กกระแทกเหล็กนะครับมันก็ต้องมีการสึกตาหลอถูกไหมครับ เออนะครับนะผมอยากจะบอกอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ก็เหมือนกันนะครับเนาะลูกเป้งโบราณเนี่ยครับยุคล้านนาเนี่ยนะครับเนาะเป็นช่างหลวงของล้านนาทำด้วยนะ นะครับเพราะมันเป็นเครื่องรางในสมัยก่อนแหละครับแล้วก็มีนะครับเนาะ ถ้าพูดถึงก็คล้ายๆเงินพดด้วงนะครับเนาะเงินพดด้วงครับนะครับมีการแลกเปลี่ยนนะครับเนาะ มีค่าในโลหะของเขาเห็นไหมครับนะเพราะโลหะมีค่าเขาก็มีเกิดการแลกเปลี่ยนกัน นะครับเหมือนจับจ่ายเป็นเงินนะครับเนาะ แล้วก็เอาไว้ใช้เป็นเครื่องรางนะครับก็คือใช้จะใช้ในจะใส่ในถุงตังนะครับเขาเรียกว่าถุงเป้งนะครับนะถุงเป้งก็คือนะครับเนาะ แบบเรียกเงินเรียกทองนะครับเนาะก็คือนะครับเนาะสร้างเป็นเหมือนสัตว์ในในไอ ในวรรณคดีนะครับมีมีคือมีหลายรูปครับมีหลายแบบนะครับอันนี้เป็นสิงห์นะครับมาดูนะครับพี่นะ มีสิงห์มีไก่มีเป็ดอะไรอย่างเงี้ยมีนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะครับ มีช้างเห็นไหมครับมีเสือมีเนี่ยอันนี้เป็นสิงห์นะครับเนาะนี่ นะครับมีหลายแบบครับนะครับเนี่ยเป้งสิงห์นะครับเนาะ นี่นะครับ มีหลายแบบครับเป็นรูปนักกษัตริย์เห็นไหมครับเนาะสัตว์ในวรรณคดีไหมครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นของเก่าโบราณนะครับที่นะครับอ่ะมีเป้งป่าด้วย <laughs> เมื่อกี้เห็นไหมครับนะเป้งป่านะครับนะครับ อายุสองร้อยปีนะครับเนาะเราเอามาให้ดูกันเนี่ยเป้งช้างครับ มาให้ดูกันเนี่ยเพื่อที่นะครับเนาะจะเอาไปเทียบเคียงอายุครับนะครับก็คือนะครับเนาะดูความเก่านะครับเนาะวิธีการหล่อนะครับเนาะนะครับ วิธีการสร้างนะครับ ในยุคนั้นนะครับ มันมันสร้างเหมือนกันครับนะครับพระหล่อโบราณเห็นไหมครับเนาะนะครับ ที่เพื่อนๆพี่จะเห็นจากองค์นี้นะครับนั่นก็คือนะครับเนาะการยุบการเซตตัวนะครับเนาะมันตรงข้ามกับ มันตรงข้ามกับเห็นไหมครับเนาะ ตึงคมตึงคมเห็นไหมครับนะแล้วก็ดูนะครับเนาะนะครับดูการผสมโลหะนี่นะครับสำริดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โลหะเขาจะแบบว่านะครับเนาะนะครับ ตามยุคตามสมัยนะครับเนาะโลหะมีอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับเนาะมันไม่ใช่แบบตั้งใจให้เป็นแบบ มันต้องเป็นทองเหลืองมันต้องเป็นทองเหลืองอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นะนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยก็คือนะครับดูโลหะแล้วก็ดูธรรมชาติการเซตตัวนะครับเนาะนี่นะของพระหล่อโบราณนะครับที่เขาควรจะเป็นนะ เห็นไหมครับ นี่นะ ก็นะครับ เป็นเครื่องรางสมัยก่อนด้วยนะนะครับเนาะ สองร้อยปีนะครับเรามีอายุสองร้อยปีแล้วก็นะครับเรามีการแบบ มีการใช้กันเป็นเครื่องรางนะครับเนาะตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะก็ <coughs> นี่นะพี่นะครับนะครับเอาแบบเราช่องเรานะครับเนาะ เราชัดเจนอยู่แล้วนะครับดูนะครับ ความสำคัญของลูกเป้งนั้นนะครับนอกจากจะเป็นเครื่องถ่วงน้ำหนักเห็นไหมครับมีการมีการใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วยนะครับแล้วคนล้านนายังใช้ลูกเป้งแทนความสำคัญอย่างอื่นได้เช่นใช้ลูกเป้งแทนทรัพย์สินไหมครับมีการแลกเปลี่ยนเหมือนเงินพดด้วงเรานะครับเดียวกับเงินตาไหมครับ พิธีกรรมต่างๆนะครับคือใช้ในพิธีสำคัญนะครับสืบชะตาเมืองนะครับเนาะ ลูกเป้งลูกนักกษัตริย์เนี่ยเป้งสิบสองราศีนะครับ จะเกิดสัมฤทธิ์ผลนะครับเป็นเครื่องรางนะนะครับ นี่นะครับ ไล่เฉนียดนะครับสามารถปราบความอัปมงคลเสนียดจันไรให้แก่ผู้ใส่ได้เป็นอย่างดีนะครับ และลูกเป้งยังหมายถึงตัวนำโชคนะครับเห็นไหมครับจึงพกลูกเป้งไว้เป็นเครื่องรางเห็นไหมครับนะ นะครับมันเป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ นะครับ อารมณ์คล้ายๆแบบ อะไรนะของคนจีนหรือเปล่าที่ที่ ที่เป็นสิงห์อ่ะไหนเขาเรียกอะไรนะฮกลกซิ่วป่ะครับใช่ไหมครับที่ที่เป็นคนที่เป็นสิงห์ที่ตั้งชอบตั้งไว้หน้าบ้านนะครับ อารมณ์นั้นหรือเปล่าของประมาณนั้นนะครับนะครับ นะครับป้องกัน <coughs> พยานอันตรายต่างๆนะครับนี่นะครับแต่อันนี้เป็นพกติดตัวนะครับเนาะ นี่นะนะครับเพื่อนพี่ นี่นะครับก็อยากย้ำอีกทีนะครับก่อนจะลงกล้องนะครับเนาะนะครับดูธรรมชาตินะครับการเซตตัวโลหะแล้วก็ดูเนื้อโลหะนะครับเนาะ มีการปนเปื้อนนะครับเนาะเพราะโลหะสมัยก่อนเขาสกัดโลหะได้ไม่ ได้ไหมมันจะมันมันจะแบบมันจะเป็นเหลืองแอแหลอะไรไม่ใช่นะครับนั่นนะครับมันก็คือเนื้อโลหะผสมนั่นเองนะครับมีนะมันก็ตามเนี่ยตามยุคตามสมัยนะครับเนาะ แต่ไหมครับการเซตตัวนะครับเนาะนะครับนะตึงไหมครับนะครับเห็นไหมครับ <laughs> มันก็ยุบตัวเซตตัวนะครับเนาะตามวิธีการ ของพระหล่อโบราณนะครับที่มันเป็นโลหะร้อนนะครับเนาะโลหะร้อนเวลามันเย็นตัวไหมครับมันก็เกิดการ ยุบตัวนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับนะมาลงกล้องกันนะครับเป็นลูกเป้งโบราณนะครับเนื้อสัมฤทธิ์นะครับเนาะ นี่นะครับ ออกไปทางสัมฤทธิ์เงินนะครับเห็นไหมครับนะ นี่นะครับดูนะนะครับ การผสมโลหะนะครับพี่ๆนะครับเนาะ นี่ การยุบตัวของโลหะร้อนนะครับเนาะนะครับมันก็เนี่ยเห็นไหมครับความเก่านะครับนะ พระลูกเป้งเนี่ยนะครับเนาะนะอายุประมาณสองร้อยปีนะครับเนาะดูการหล่อโบราณเห็นไหมครับเนาะจะมีการยุบตัวเซตตัวนะครับเนาะนะ มันก็จะย้อนแย้งกับนะครับเนาะคำพูดสมัยนี้ไอ้ตึงคมตึงคมไหมครับมันตึงไหมครับนะครับมันคมไหมครับนะครับเนาะ นะครับพระหล่อโบราณครับนะครับเนาะเครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็อย่างที่เขาบอกอะ โบราณอะ โบราณครับนะครับนะ มันคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับขนาดไฟนะครับขนาดไฟที่ใช้หล่อนะครับที่ใช้ หลอมโลหะเนี่ยนะมันยังเตาฟืนเลยอะนะครับ มันยังคุมไม่ได้เลยครับนะครับมันไม่เหมือนสมัยนี้ที่ตั้งอุณหภูมิได้นะครับเนาะ ห้าร้อยองศาพันองศานะครับโลหะอะไรมันก็นะครับมันก็ไม่เหลือครับนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับดูนะครับความเก่าของโลหะนะครับเห็นไหมครับ นี่ การเซตตัวต่างๆนะครับเนี่ย นี่นะพี่นะครับ ดูนะครับอยากให้ดูก็คือนะครับความเก่าโลหะแล้วก็การผสมโลหะแล้วก็ดูการเซตตัวโลหะนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกตลอดนะครับเนาะการเทียบเคียงอายุนะครับเนาะ เราต้องมีองค์ครูครับนะครับเทียบเคียงอายุได้นะครับเราดูจากสิ่งของที่มันไม่แพงอ่ะนะครับเราไม่จำเป็นต้องหู หลวงพ่อเงินองค์เป็นล้านหลายล้านเช่ามามาดูนะครับเนาะมาดูนะครับถามหน่อยครับนะครับคุณมั่นใจเหรอครับว่าแท้ ถูกไหมครับ เพราะอะไรครับนะครับหลวงพ่อเงินมีมูลค่าครับนะครับมีมูลค่าเสร็จนะครับมันก็เป็นเป้าหมายของคนทำปาเกถูกไหมครับ นะครับแต่คุณดูจากเนี่ยนะครับเนาะ เนี่ยนะครับคุณดูจากเนี่ยสิ่งของที่นะครับเนาะ มันยังไม่แพงแล้วก็ยังไม่มีการเก๊เห็นไหมครับนะนะครับเอามาเป็นองค์ครูอย่างนี้ชัวร์ครับนะครับ เพราะมันไม่ใช่เป้าหมายคนทำพระเก๊ครับนะครับเนี่ยเอามาศึกษานะพระหล่อโบราณเห็นไหมครับ เนี่ย นี่เห็นไหมครับตะบงตะไบเก่าเห็นไหมครับนะ เนี่ยนะครับเนาะ เนี่ยแล้วดูโลหะเก่านะครับ การผสมโลหะนะครับ นี่นะครับเนาะก็เหมือนเนื้อตะกั่วนะครับเนาะนะครับคุณจะไปเช่าตะกั่วแพงๆตะกั่วหลวงพ่อเนียมนะครับหลายหมื่นหลายแสนมาดูนะครับ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับเนาะนะครับพระแพงก็ต้องเป็นนะครับ ก็ต้องเป็นนะครับ เป็นเป้าหมายคนทำพระเก๊ถูกไหมครับนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับคุณก็มั่นใจแหละครับว่าแท้นะครับแต่คุณไปเช่านะครับพระแก้บน นะครับเนื้อตะกั่วองค์ครูครับนะครับองค์ไม่กี่ร้อย องค์ไม่กี่ร้อยครับนะครับ คุณเอาไปใช้องค์ครูได้นะครับนะครับเนื้อตะกั่วเก่านะครับธรรมชาติของ ไอ้สนิมแดงนะครับไขแดงอะไรเนี่ยนะครับนะคุณเอาไปดูได้ครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยว ผมเหมือนมีนะครับแล้วเดี๋ยว เอาไว้ไหน จะให้ดูไอ้พระเนื้อพระแก้บนนะครับเนาะเดี๋ยว หาไม่เจอ ก็ไม่เป็นไรนะพี่นะครับเดี๋ยวไว้วันหลังนะครับเนาะนะครับ ก็นั่นแหละครับพระแก้บนนะครับนะคุณคุณต้องเอาแบบ เอาพระที่มันยังไม่แบบเป็นเป้าหมายของคนทำพระเกนะครับเอามาดูเนื้อองค์ครูครับนะครับเนื้อองค์ครูนะครับไม่จำเป็นต้องแพงครับนะครับ นะครับพระแพงอ่ะบางทีก็นะครับเป็นเป้าหมายของคนทำพระเกนะครับบางทีนะครับก็เหมือนง่ายๆสั้นๆอ่ะนะครับเอาเนื้อเมฆพัดก็ได้นะครับเนื้อเมฆพัดก็ พระหลวงพ่ออีนะครับพระหลวงพ่ออีครับนะครับ คุณจะไปเช่าหลวงพ่อทานะครับ เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกันถูกไหมครับนะครับก็ย้อนถามว่าคุณมั่นใจแล้วครับว่าแท้ถูกไหมครับแต่คุณเอา พรมสีหน้าของของหลวงพ่ออีนะครับ ไม่กี่พันครับนะครับไม่กี่พันครับพันต้นๆนะครับคุณเอาไปดูเมฆพัดนะครับองค์ครูนะครับว่าเก่ากว่านี้ไปอีกสักสิบยี่สิบปีมันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็เป็นพื้นฐานเดียวกันนั่นแหละครับนะครับมันก็เก่ากว่าเดิมกันนิดนึงนะครับ เพราะหลวงพ่ออีกับหลวงพ่อทาก็นะครับประมาณสิบกว่าปีประมาณยี่สิบปีนะครับความต่างนะครับมัน มันไปแนวทางเดียวกันแหละครับนะครับก็เหมือนนับหนึ่งถึงสิบนะครับ ถ้าหลวงพ่อทาสิบนะครับหลวงพ่ออีก็ประมาณแปดนะครับแต่ถ้าหลวงพ่อทาสิบนะครับ แต่หลวงพ่ออีหนึ่งมันไม่ใช่ครับนะครับมันต้องแปดจะไปสิบนะครับมันจะมีฐาน สารตั้งต้นให้เรานะครับเขาเรียกว่าเทียบเคียงอายุไล่ดูความเก่านะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆเช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะขอบคุณครับ สวัสดีครับ